มาฟังความรู้เกี่ยวกับหน่วยวันชาติไทยและวันพ่อแห่งชาติของไทยกันนะคะ เรา มาดูประวัติและความเป็นมาของวันชาติไทยกันก่อนค่ะ ว่า มีความเป็นมายังไงกันนะคะ ซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยจากเดิมคือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ต่อมาได้ประกาศยกเลิกวันชาติวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เปลี่ยนมาเป็นวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะคะ ต่อไปประวัติและความเป็นมาของวันพ่อหรือวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็คือตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีค่ะ ถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า หรือวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราเองค่ะ ซึ่งความสำคัญของวันชาติและวันพ่อนะคะ พระองค์เนี่ยทรงเสียสละเพื่อให้ประชาชนมีความสุขและความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น และเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณพ่อ จึงกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมให้เป็นวันพ่อค่ะนักเรียน ซึ่งเรา แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณในวันพ่อนะคะ โดยการเลี้ยงดูดูแลท่านในยามที่ท่านเจ็บป่วย หรือแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานของท่าน และเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านด้วยนะคะ และ ที่สำคัญก็คือพระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชกาลที่เก้านะคะ หรือพ่อของไทยเรานั่นเอง ก็คือจะมีโครงการแก้มลิงค่ะ โครงการเพื่อการเกษตร แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และสุดท้าย ก็จะมีโครงการฝนหลวงค่ะ ซึ่งกิจกรรมใน วันพ่อนะคะ ก็จะมีการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ ซึ่งจะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมของชุมชน เช่น การเก็บกวาดขยะ ดูแลรดน้ำต้นไม้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ความรู้ ของวันชาติและวันพ่อแห่งชาตินะคะ หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันนะคะ
ค่ะเด็กๆทุกคนคะจากที่เราได้ฟังพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราแล้วนะคะซึ่งพระองค์ทรงได้จัดทำโครงการต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะอ่า ซึ่งเดี๋ยวจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ ทำกิจกรรมระบายสีภาพนะคะเกษตรทฤษฎีใหม่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะอ่าเป็นภาพของเกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ จะเป็นการปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ อ่าเป็นเกษตรแบบผสมผสานนะคะลูกให้เด็กๆทุกคนนะคะระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะอ่า เมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะอ่าส่งผลงานของตัวเองนะคะให้เพื่อนๆให้คุณครูชื่นชมได้นะคะ เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอัลฟาคิดขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียน สามสิบสี่ค่ะ เปิดไปในหน้านี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันก่อนนะคะคำแรก fish แปลว่าปลา คำที่สอง girl เด็กผู้หญิง house แปลว่าบ้าน ice แปลว่าน้ำแข็ง jam แปลว่า แยมนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็เขียนคำศัพท์ลงไปคำแรก fish คือตัว F นะคะ ต่อไป G G girl เด็กผู้หญิง H นะคะ I I I น้ำแข็งนะคะ J jam เด็กๆอย่าลืมเขียนตัวพิมพ์เล็กด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยค่ะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง สำหรับใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานรูปภาพนี้ขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะทำก็คือวงกลม วงกลมภาพที่เล็ก และกากบาททับภาพที่ใหญ่แล้วระบายสีให้สวยงาม เขาให้วงกลมภาพที่เล็ก ในรูปภาพแรกจะเป็นพระจันทร์กับดาวใช่ไหมคะ ภาพไหนเล็กคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ดวงดาวเล็กเราจะต้องวงกลมดวงดาว แล้วไปกากบาททับภาพที่ใหญ่ก็คือ ภาพของพระจันทร์นั่นเอง ต่อไปรูปภาพทางขวามือ เป็นรูปภาพแตงโมกับส้ม รูปภาพไหนเล็กคะ ถูกต้องค่ะ ส้ม วงกลมส้มไปเลย เสร็จแล้วก็กากบาททับรูปแตงโม ต่อไปเด็กๆลองดูสิคะ เหยือกน้ำกับแก้วน้ำ อันไหนเล็กคะ อ่า ถูกต้องค่ะ แก้วน้ำเล็กเราจะวงกลม ส่วนเหยือกน้ำเราจะทำอะไรคะ กากบาททับใช่ไหมคะ ต่อไป รูปภาพ โทรศัพท์มือถือกับทีวี อันไหนเล็กอันไหนใหญ่คะ อ่า โทรศัพท์เล็ก วงกลม ทีวีใหญ่ก็กากบาททับ อ่า อีกสองข้อเด็กๆลองไปฝึกทำเองนะคะ มีรูปภาพแครอทกับพริก แล้วก็แม่ไก่กับลูกไก่นั่นเอง อ่า เด็กๆลองไปฝึกทำเลย เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า อย่าลืมระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆ มาให้คุณครูและเพื่อนๆชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ